ระบายอีก
บานป้ามากเลยออกมาก็จะดูเป็นแนวโบนิดนึง
ค่ะ ออกมาก็จะสวัสดีค่ะคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ฉะนั้นก็จะแต่งก็ต้องเลือกให้ดีก่อนนะคะเพราะว่ากางเกงทรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะใส่สวยก็แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีอยู่ทรงหนึ่งแหละที่เป็นตัวเก่งแล้วก็
ค่ะ ทุกคน ใช่เลย
ใส่แล้วดูดีนะใส่แล้วมั่นใจเพราะฉะนั้นก็ถ้าคิดว่ามั่นใจเนี่ย
ค่ะ ก็ใส่เลย
ใส่อะไรก็ดูดีไปหมดนะคะบางคนแต่งมาโอ๊ยมันจะเข้าเหรอ
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจดูเลดี้กาก้า
เออ ใช่ เลิศมากนะคนนั้น
ดูเธอเป็นตัวอย่างนะคะคือไม่รู้ว่า แต่งออกมาได้ยังไงแต่ว่าออกมาแล้วมั่นใจ นะส้นสูงขนาดนี้
แบบว่าประมาณว่าขว้างหัวนี้แตกเลยอะแตกกันเลยทีเดียว
ใช่แต่ว่ามั่นใจก็ออกมาเห็นไหมดูดีถือว่าเป็นผู้นำเทรนด์แบบแปลก
ใครอยากจะเทรนด์แปลกๆก็ต้องตามคนนี้เลยเลดี้กาก้า
ๆอ่ะ คนเป็น costume พี่ว่าคงปวดหัวนะ
เขาคิดเองป่ะหรือว่ายังไง
วันๆก็คงจะต้องแบบมานั่งโอ้วันนี้จะใส่อะไรดี
เอออะไรจะแหวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ออกนอกบ้านจะเป็นยังไงดีคือธรรมดาคงจะไม่ได้แล้วอะชีวิตเนี้ย
อืม ก็ได้ข่าวมาว่าที่รองเท้าส้นสูงอะค่ะพี่โอค่ะที่
เปรียบ
ฮะ
เหยียบตัวเองซะงั้น
ที่ตกที่ตกตรงสนามบินที่หกล้ม ตรงสนามบินเพราะว่ารองเท้าส้นตึก
มันสูงมากเกินไป
เออตึกมากๆแค่นี้ได้มั้ง
ตึกแค่นี้ก็จะล้มแล้วนะสำหรับพี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดนี้นี่เขาเรียกว่าคอนโดแล้ว
คอนโดค่ะ
อ่า มาดูแฟชั่นไปแล้วนะคะไปดูกันที่การออกกำลังกายบ้างดีกว่าออกกำลังกายวันนี้เราก็จะเน้นในเรื่องของวันทำงานนะบางทีแบบ
ค่ะ
ด้วยสภาพพื้นที่ที่ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
จะให้นั่งทำงานอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะก็ต้องมีเปลี่ยนอิริยาบถแล้วก็ช่วยเป็นการออกกำลังกายด้วยยืดเส้นยืดสายยืดหยุ่นร่างกายเล็กๆน้อยๆอืม
บางทีเรานั่งอยู่หน้าคอมนานๆใช่ไหมมันก็ต้องมีอาการปวดเมื่อยบ้างเป็นธรรมดา
ใช่ อืมวันนี้
อืม
มีโยคะแต่ว่าดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับการทำงานนะคะมาฝากกันมาดูกันที่ท่าแรกกันเลยค่ะสำหรับคนทำงานนะคะเขาบอกว่าถ้าปวดหลังเครียดบ่อยนะคะก็ผ่อนคลายด้วย
ค่ะ
นั่งท่าสบายๆนะคะสบายมากหายใจเข้า
ค่ะ
หายใจออกแล้วก็ค่อยๆก้มตัวลงนะคะให้หน้าผากแตะที่หัวเข่านะคะอันนี้
ค่ะ
พื้นที่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอำนวย
เอื้ออำนวยนะคะไม่งั้นก็จะทำท่าให้ดูค่อยๆก้มแตะหัวเข่าทิ้งแขนเบาๆแขนนี่สบายๆเลยอยู่ข้างๆลำตัวเนี่ยนะคะลงไปที่ข้อเท้าเอามือไปแตะที่ข้อเท้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก้มไว้ประมาณห้าลมหายใจเข้าออก
ห้าลมหายใจเข้าเข้าออกเข้าออกเงี้ยเหรอ
เข้า ออกเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เข้า ออก
อ๋อ
ห้าครั้งนะคะแล้วก็หายใจเข้าครั้งที่หก ค่อยๆยกตัวขึ้นแต่ว่าหลังตรงๆนะคะยกขึ้นมาหลังตรงอีกครั้งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆหายใจเข้าแล้วก็ยกแขนทั้งสองขึ้น
ค่ะ ผีดิบหรือเปล่า
แล้วก็เอาลงนะคะเมื่อหายใจออกอันนี้ก็จบไปหนึ่งท่า
ค่ะ
สำหรับการผ่อนคลายปวดหลังนะคะเครียดบ่อยก็จะช่วยผ่อนคลายด้วยท่านี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมปวดในช่วงไหล่
อืม ค่ะ ไหล
อืมก็มีท่าง่ายๆนะคะ นั่งหรือว่ายืนสบายๆก็ได้อันนี้เราขอเป็นนั่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ
นำมือสองข้างมาแตะที่หัวไหล่ค่ะ แต่ ปลายข้อศอกยังขนาน
โอเคพี่โอทำ
ขนานกับลำตัว
ค่ะ
ลำตัวไม่ให้ขนานกับพื้น
ลำตัวไม่ใช่กัน
ขนานกับลำตัวนะคะแล้วก็ดันหัวไหล่ทั้งสองไปทางด้านหลัง
อืม
อย่างนี้แผ่นหลังก็ยังตั้งตรงอยู่แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค้างไว้ห้าลมหายใจเข้าออก เราหายใจรวดเร็วนะคะครบห้าครั้งแล้ว
นั่นแหละ
แล้วก็กลับมาสู่ท่าเดิม
อืม
อ่าสองท่าแล้ว
สองท่าแล้วมาที่ท่านี้มั่งท่าขีดขีดเขียนหนักหรือว่าพิมพ์คอมไงปวดข้อมือ
อืม
ปวดข้อมือหรือว่าข้อมือยึดเนี่ยนะคะเราก็มีวิธีรายการนี้เลยค่ะพนมมือเข้าหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกแรงกดด้วยออกแรงกดแล้วก็ให้ข้อศอกทั้งสองข้างเนี่ยขนานกับพื้น
สั่นแล้วอะ
อย่าไปกดแรงขนาดนั้น
กดค้างไว้ประมาณเท่าไหร่
เออค้างไว้ สามสิบวินาทีค่ะ
อืม
จากนั้นนะคะก็สลับกันตะกี้อย่างนี้ใช่ไหมคะก็สลับกันเอาลงแบบนี้
เอามือชี้ลง
ใช่แล้วก็กดเหมือนเดิมสามสิบวินาทีทำอย่างนี้ สามถึงห้า ครั้งออกแรงกดด้วยนะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ไว้เฉยๆนะ
อ่า
เออ
ดันมือเข้าหากัน
ใช่มันก็จะทำให้
สามถึงห้าครั้ง
เรารู้สึกดีขึ้น
ตรงข้อมือใช่ไหมใช้ข้อมือเยอะๆ
ใช่ตรงข้อมือ อืม
อ่าแล้วปวดอย่างอื่นบ้างมีอีกไหม
ต่อมาเป็นนี่เลยปวดคอปวดคอแล้วก็ มาถึงไหล่ตรงนี้นะเออ
ค่ะ
เราก็จะทำการหายใจเข้าจากนั้นบิดศีรษะไปทางด้านขวา ขวา ไปทางด้านขวาให้ตรงปลายคางนะคะขนานกับ กับหัวไหล่ขวาขนานหรือยัง
ขนาดแล้ว
เออฮะแล้วก็หายใจเข้าออกนะคะหายใจออก หายใจออกหายใจออกหรือยัง
ออกแล้ว
แล้วก็หันกลับมาสิคะเออหันกลับมาที่เดิมนะคะแล้วก็ทำอีกหันไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจออกนะคะอย่าหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็หันกลับมาที่เดิม อืมทำอย่างนี้นะคะสลับกันไป สามถึงห้า รอบฝึกบ่อยๆเนี่ยนะ <laughs> อันนี้ออกแนวน่ากลัว ฝึกบ่อยๆนะคะก็จะทำให้เลือดหมุนเวียนดีด้วยและทำให้เราหายปวดเมื่อยด้วยค่ะพี่โอค่ะพอแล้ว
ยังไม่ครบเลยอะค่ะ
เออ
อ่ะอันนี้ก็เป็นท่านะคะที่ดัดแปลงมาจากโยคะแล้วก็
ค่ะ
ช่วยให้เราได้เรียกว่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อระหว่างอยู่ที่ทำงานที่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดจะให้ออกโอ้ย
ค่ะ
ลุกมาแบบเตะตะกร้อแบบ
ก็ไม่ไหวนะ
ในโฆษณาก็มีที่เราเห็นเตะตะกร้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นก็คงจะต้องทำหลังจากที่ไม่มีคนอยู่ในออฟฟิศแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เนาะอันนี้ก็
อืม
นั่งนั่งอยู่เมื่อยๆก็ทำได้เลย
ลองไปทำได้นะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องความสวยความงามมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครอยากหน้าใสไร้ริ้วรอยผิวขาวอมชมพูเนี่ยติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
โอ้ยช่วงนี้แย่พี่ปู
อืม
ฝนตกรถติดปวดหัวปวดท้องเป็นหนี้บัตรเครดิตชีวิตแย่จังเลยครับพี่ปู
เยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว
ยังไงครับ
เออ ถ้าไม่สบายป่วยเนี่ยนะ ก็ไปหาหมอแต่ถ้าหากว่าการเงินไม่พอก็ไปสถาบันการเงิน
ครับ อืม
ถ้ามีปัญหาคาใจคันใจแล้วพี่พอช่วยได้ พี่ก็จะแคะแกะเกางัดแงะมันออกมาโอเคไหม
โอเคเลยพี่
อ่า ทุกปัญหามีทางแก้
อ่า นะครับ เปิดใจไขปัญหาครับ
อืม ทาง Enjoy ที วี ความสุขทุกการรับชมค่ะ
บ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นครับ เปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอกปูหมี
บอกปูหมี เอ้ย อ๋ออ่ะ
ถูกแล้ว
ค่ะ โอโอ สวยสุขภาพดีในช่วงที่สองนี้มีชื่อว่า
โอโอบิวตี้ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาดูความสวยความงามกันหน่อย
กันบ้าง
เนาะ
ผู้หญิงขาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องความสวยความงาม
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะชอบมากเลยสโลแกนนี้
ใช่แล้ว อืม
อืม
หยุดสวยหรือยังคะพี่โอ
คือหยุดมาตั้งแต่สี่ขวบแล้ว
เอา
ก็พยายามจะไม่หยุดอยู่นะตอนเนี้ยก็พยายามแบบสรรหาไม่ต้องยิ้มทำหน้าสวยใส่กล้องก็ได้ค่ะ
เออ
คือรู้แล้วว่าสวยพื้นฐานดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะเกิดเป็นผู้หญิงแล้วนะคะก็ต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะไหนจะเรื่องหน้าที่การงานการดูแลครอบครัวนะคะดูแลลูกสามีอะไรโอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ ใช่แล้ว ยิ่งถ้ามีลูกมีสามีแล้วเนี่ย ยิ่งต้องหาเวลามาดูแลสุขภาพหน้าตาผิวพรรณของตัวเอง ไม่งั้นก็เดี๋ยวสามีจะเบื่อ
อืม แหม ใช่ใครๆก็อยากเป็นคุณแม่ยังสาวอยู่นะ
ใช
ดูแบบว่า
่
นี่เป็นความใฝ่ฝันเลยนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะว่าแบบ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะพี่โอค่ะ
ก็อยากจะไปพาลูกไปเที่ยวเทคครั้งแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย จะได้เหรอป่านนั้นสังขารจะให้เหรอ
คือ ก็ก็เนี่ยค่ะก็เลยต้องต้องรีบอยู่เนี่ยค่ะว่าแบบรีบแต่งงงแต่งงานไปซะจะได้แบบมีลูกอะไรเงี้ยแต่คงอีกนานนะคะ
เออ นี่ไงถ้าอยากไปเที่ยวทันกับคุณลูกนะคะ
ก็ต้องหน้าใสนะคะใสกิ้งอะไรเงี้ยลูก
หน้าใส ไม่มีริ้วรอยด้วย
ไม่ลูกควงไปจะได้ไม่อายใคร
เออ คนจะได้บอกว่าพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวแบบโอ๊ย อ่า
เออ
ถูกต้องนะถึงตอนนั้นเราจะมาแต่งตัวกระชากวัยกันนิดนึงนะคะใส่เกาะอกเกาะอกไปก็ต้องนอกจากผิวหน้าก็ต้องดูแลรูปร่างด้วยแหมอย่างที่เราบอกไปแล้วในช่วงแรกทำยังไงกินยังไงให้ดูแลสุขภาพดีแต่ช่วงนี้ผิวหน้าก็สำคัญนะคะนอกจากจะแหมใส่เกาะอกไปเดินกับลูกแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ